เช้านี้เราเดินทางมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอแม่ริมที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆบนยอดดอยและที่เขาว่ากันว่าเป็นหมู่บ้านไร้กาลเวลาเนี่ยจะจริงไหมพร้อมกับเตรียมร่างกายแรงใจไว้กับการละเล่นจากภูมิปัญญาของชาวเขา ต้องสนุกแน่ๆทุกคนไปไปบวกจั่นกันครับ
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทีมงานเกาะล้อพาเที่ยวนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยเราพักที่ลูน่าแมนชั่นโฮเทลบอกเลยว่าที่พักเนี่ยดีมากทุกคนคือนอนหลับสบายแถมที่พักเนี่ยหรูแล้วก็มีอาหารเช้าให้เราเลือกหลากหลายแบบด้วย พักกันเต็มอิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับขับจากลูน่าแมนชั่นเนี่ยมาประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ผมบอกเลยว่าเป็นหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์เยอะมากนะครับผมเป็นหมู่บ้านท้ายสุดของอำเภอแม่ริม เป็นที่อยู่ของชาวม้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเอกลักษณ์ความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยต้องไปสัมผัสให้ได้มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ ถึงแม้ว่าเส้นทางนะทุกคนจะเป็นแบบทางภูเขาต้องมีทางโค้งค่อนข้างเยอะ แต่ผมบอกเลยว่าเรามาพร้อมกับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้เอาอยู่แน่นอนครับผมไปกันเลย
เที่ยวหมู่บ้านบวกจั่นครั้งนี้เราได้พบกับพี่หมอยะซึ่งเป็นชาวบ้านพี่หมอยะเล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีชาวเขาเผ่าม้งกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับป่าอาศัยอยู่ท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยงามรายล้อมด้วยภูเขาตั้งอยู่บนเขายอดดอยสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลจึงทำให้สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาและป่าไม้ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาและยังสามารถมองเห็นวิวเขาหกอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างชัดเจนทั้งอำเภอแม่ริมแม่แตงเชียงดาวหางดงสะเมิงและอำเภอกัลยาณิวัฒนา
จริงหมู่บ้านเนี้ยครับก็เอ่อเท่าที่ผมทราบมาก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี ก็มันเป็นทางผ่านก่อนอือฮะแล้วคนก็เริ่มรวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นหมู่บ้าน
ครับ
มีต้นไม้แล้วก็มีจักจั่นเยอะมากอือฮะ
ครับ อืม
แล้วที่นี่ก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านบวกจั่น
ที่บอกว่าเป็นทางผ่านนี่เป็นทางผ่านไปไหนครับ
จากเอ่อตัวอำเภอเสมิงไปเชียงใหม่ ครับเมื่อก่อนมันไม่มีรถเนาะต้องใช้เกวียนอย่างเดียวก็คือต้องผ่านเขาลูกนี้ไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนแบบเป็นจุดแวะพัก
ใช่ จุดพัก พอตอนหลังมาสมเด็จย่านะมามาสร้างโรงเรียนที่นี่ด้วย
ครับ อืม
อือฮึก็เลยเกิดหมู่บ้านที่นี่ครับ
อ่าพอมีการศึกษาเข้ามาปุ๊บก็เปลี่ยนเลยเป็นหมู่บ้านเลย
ใช่ ใช่ครับหมู่บ้านที่นี่เราเป็นเอ่อชนเผ่าม้ง
ครับ
อ่าฮะก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบที่ผมใส่แบบนี้อ่าฮะแล้วก็วิถีชีวิตก็ยังมีเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แบบวิถีดั้งเดิมอยู่นะ
อืม ครับ
อ่าฮะครับแล้วที่นี่คือเป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอแม่ริมเนาะเราอยู่สูงที่สุดของอำเภอแม่ริม
อืมครับ
เป็นอยู่จุดรอยต่ออำเภอสะเมิงอำเภอหางดง
อ่า
อ่าฮะก็เลย เอ่ออยู่บนเขาก็ยังเงียบสงบ
ครับ
อันนี้จุดเด่นของเราเลยคือเงียบสงบมากชื่อว่าหมู่บ้านไร้กาลเวลา
โหแต่ว่าอากาศแล้วก็วิวเนี่ยคือดีมากเลยนะพี่
ใช่ครับ
คือช่วงเช้าๆนี่เห็นหมอกเยอะเลยใช่ไหมครับ
เห็นหมอกทุกวันเลยครับอืม
โอ้ขนาดนั่งตรงนี้แบบว่ามีแดดนะยังรู้สึกว่าแบบมันเย็นมากเลยอะ
ใช่ครับ
สบาย
และอย่างเงี้ยหน้าร้อนก็อากาศประมาณนี้นะอืม
วันนี้ผมคิดนะถ้าตอนเช้าๆมาจิบกาแฟทำกาแฟดริปกินชมวิวอย่างนี้ก็สวรรค์อะ สวรรค์นักท่องเที่ยวเลยอะ
ใช่ครับ
อย่างนี้พี่มีแพลนไหมครับว่าแบบในอนาคตอยากจะให้แบบว่าหมู่บ้านนี้มันเป็นยังไงคืออยากผลักดันการท่องเที่ยวไหมหรือไงครับ
ใช่ครับจริงๆทุกวันนี้ที่ชาวบ้านเรากำลังรวมตัวเพื่อจะทำการท่องเที่ยวเนี่ย เอ่อเราอยากให้เกิดการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนมากกว่าในแนวการอนุรักษ์ธรรมชาติครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ที่เราเอ่อทำท่องเที่ยวมาเนี่ยเราปลูกต้นไม้ไปกว่า สามหมื่น ต้นนะ
อืม
อ่าฮะครับเพื่อให้เกิดพื้นที่สีเขียวเยอะขึ้นครับแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบของเอ่อมาดูวิถีชีวิตแล้วก็เอ่ออนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วย
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้พวกแบบว่าฟอร์มูล่ามงนี่ก็มีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับจุดเด่นอีกอันหนึ่งคือพวกเราขี่ฟอร์มูล่าม้งนะอือฮะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็จะขี่ในทุกๆเทศกาลอือฮะ
ครับมีการแข่งด้วยใช่ไหม
มีการแข่งด้วยครับอือฮึ
อ่างั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพี่ต้องพาผมไปนะไป
ได้เลยครับนะฮะต้องต้องลองขี่ด้วยนะ
ไปแข่งฟอร์มูล่ามง นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาเนาะ
ต้องมาต้องอันนี้เป็นไฮไลท์เลย
โอ้ยได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลองกัน
อืม ใช่
ไปพี่ลุยดีกว่า
อ่าฮะ
<laughs> พร้อมแล้วช่วงนี้มันมันกันต่อ ตอนนี้ทุกคนพี่ยะเขาพาเรามาดูการเล่นของชาวบ้านมงนะก็คือฟอร์มูล่ามงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นฟอร์มูล่าม้งนะครับว่าที่นี่เขาเล่นกันยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
นี่ครับ
นี่คือตัวรถฟอร์มูล่ามงเนี่ยที่เราจะเล่นกันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับผมอันนี้คือตัวรถฟอร์มูล่าม้งมีล้อแล้วก็เบรกนะครับส่วนอันนี้คนขับของเราวันนี้เป็นนักแข่ง
ครับ อุ้ย นักแข่งเลยเหรอพี่
ใช่ครับนักแข่งประจำปีของหมู่บ้านเราครับ
อุ้ยย่าตัวเต็งมาสอนเรานะครับ
นะฮะ ครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำรถฟอร์มูล่าม้งอะครับไปขึ้นข้างบนเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวไหลข้างข้างบนลงมา
อ่าก็ ก็คือเขาจะมี เอ ที วี คันหนึ่งที่เขาจะลากฟอร์มูล่ามงเนี่ยขึ้นไปสูงๆเลยแล้วก็ให้เราเนี่ยขับลงมา
ใช่ครับผม
เฮ้จะรอดหรือจะร่วงดูกันครับพี่เกมพันไมล์เดี๋ยวผมตามขึ้นไปด้วยดีกว่า
เดี๋ยวต้องลอง
ขึ้นไปเล่นฟอร์มูล่ามงแต่ตอนนี้ขับ เอ ที วี ก่อนขึ้นไปข้างบนลุย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดปล่อยตัวแล้วนะครับ ที่เราเนี่ยจะมาเล่นกิจกรรมอย่างฟอร์มูล่าม้งกันนะครับผมนี่พี่คนนี้เนี่ยก็จะเป็นพี่ที่เขานำเราเลยนะ ขอแนะนำวิธีการเล่นฟอร์มูล่าม้งแบบคร่าวๆได้ไหมครับ
ครับผม อ่าที่เราถือนี่คือเบรก
ครับ
ถ้าเวลาเลี้ยวใช้เท้าเลี้ยวซ้าย
อืม
แค่นั้นนะครับ
อ่าอย่างตัวฟอร์มูล่ารถคันนี้ก็คือทำกันเองในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ในหมู่บ้านเลยครับ
นี่เล่นกันแบบว่า traditional สุดๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเป็นขบวนกันแบบนี้เลยไปพี่ๆพร้อมกันไหมครับ
พร้อมครับ
ไปลุยผมไปด้วย
รถที่ผมเล่นอยู่เป็นไงทุกคนเท่ไหมรถฟอร์มูล่าม้งนี่ภูมิปัญญาอย่างหนึ่งที่ดัดแปลงมาจากรถเข็นผลผลิตทางการเกษตร เมื่อกี้นี้ผมได้ลองเล่นบนสนามที่ใช้สำหรับการแข่งขันจริงกันมาแล้ว ซึ่งอยู่บนเขาเส้นทางเนี่ยลุยกันเอาเรื่องเลย แต่ถ้าใครอยากขับฟอร์มูล่าม้งท่องเที่ยวในหมู่บ้านชิวๆพี่ๆชาวม้งก็จะพาทุกคนขับตามถนนทางเรียบในหมู่บ้านได้เช่นกันครับผม แต่ก็ต้องขับกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับอย่าซิ่งมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ฟอร์มูล่าม้งผมบอกเลยว่ารถอะขับมันฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเตือนทุกคนก็คือ รถเขาไม่ได้ทำมาสำหรับนั่งสองคน ไม่งั้นคนที่เบรกอาจจะเจ็บมือนิดนึงนะ <laughs> อ่ะต้องใช้แรงหนักมาก แต่ว่าสนุกดีครับผมใช้ได้ ดีอะขนมจีนน้ำเงี้ยวเขาทำให้แล้วก็เขาจะมีโต๊ะของชาวบ้านเขาตั้งไว้ให้เต็มต้อนรับเราเลยอ่ะคือน่ากินมากเครื่องอย่างแน่น
อะไร
ระหว่างนี้พวกเราก็พักกินขนมจีนน้ำเงี้ยวกันอย่างอร่อยมากทุกคนเป็นร้านข้างทาง และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อไปยังจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ หอดูไฟจุดชมวิวที่สวยงามกลางสายหมอก เส้นทางที่เราจะไปเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าลุยใช้ได้เลยก็ต้องเปลี่ยนรถกันก่อนนะครับโดยพี่สุธีเนี่ยจะเป็นคนขับพาเราขึ้นไปกันระหว่างที่เราไปเนี่ยเราก็เจอกับน้องๆขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเที่ยวลุยๆพร้อมกันด้วย
ไปไหนกันมาครับหนุ่มโอ้สุดยอดสุดยอด เว็บเว็บร้อยสิบ ไม่ธรรมดา
ไปไหนกันมาไปไหนกันมา
ไป
โอเค
ข้างบนเป็นไง
หอคอย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีครับ
เสียวไหมเสียวไหม
โอ้โห
นึกว่ามาจากหนัง
มาถึงกันแล้วนะทุกคนกับหอดูไฟ ซึ่งหอดูไฟแห่งนี้สร้างขึ้นมาใช้สำหรับสังเกตการบริเวณจุดที่เกิดไฟไหม้ป่ารอบๆหมู่บ้าน และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยครับ ถ้าใครมาเที่ยวบวกจั่นแล้วต้องแวะมาที่จุดชมวิวนี้ให้ได้ และเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าข้างบนเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน
พี่ยาผมขอถามเป็นความรู้ได้ไหมพี่
ครับ
จริง ๆ แล้วอันนี้มันคือหอคอยอะไรอะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าจุดไหนดูไฟไฟป่าไฟไหม้ที่ไหนอ่ะมันต้อง
อย่าดูข้าง
ขึ้นหออย่างเงี้ย
ดูขึ้นข้างบนอย่างเดียว
ใช่ครับ เอาไว้เฝ้าไฟว่าไฟไหม้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแบบว่าสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีเหมือนแบบ
มันไม่มี
ดาวเทียมสมัยนี้เนาะ
ไม่มีโดรนไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้ใช้บินโดรนก็เห็นว่า
นี่
ไฟขึ้นตรงไหน
แต่ว่าที่ตรงเนี้ยกลายเป็นไฮไลท์เพราะว่ามันคือแบบมุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ใช่
ผมบอกเลยนะว่าใครที่มาที่นี่นะ คือได้รับวิวที่สวยมากๆแน่นอนนะครับ ใครที่มาที่นี่คือห้ามพลาดแต่ว่าถ้าจะมาเนี่ยก็คือต้องมากับคนพื้นที่เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าพูดตามตรงเนี่ยคือการที่เรามาคนเดียวเนี่ยมันอาจจะอันตรายนิดนึง
อันตราย
ถ้าเรามีคนพื้นที่มาคอยดูลาดราวให้อะไรเงี้ยก็โอเคกว่า นี่แต่ว่าวิวสวยมากเลยนะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยอะ
ไม่ไม่ตอนขึ้นอ่ะไม่เท่าไหร่ตอนลงนี่แหละลำบากแล้ว
นี่นะครับก็มี เอ่อพี่ๆเพื่อนๆเขาขึ้นมาด้วยนะครับผมมาดูความสวยงามความ Amazing นะ
ขับรถเดินเล่นหมู่บ้านมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมวิวสวยๆกับที่พักของเราบรรยากาศดีมากครับผม ใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติท่ามกลางไอหมอกที่นี่เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอน เราจะเข้าพักกันที่บวกจั่นแคมปิ้งฟาร์ม ตอนนี้พี่สุธีก็ขึ้นมาบนรถกับพวกเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปบวกจั่นแคมปิ้งฟาร์มกัน
ตอนนี้ทุกคนเราโดนทีมงานทิ้งนะครับ ขึ้นไป ที่พักกันที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเราก็ <laughs> ต้องไปกันเองนะพี่นะ <laughs> เออเป็นไงพี่นั่งรถมา
โอ้สุดยอดเลยนะครับ รถคันนี้ นั่งสบายมากเลยแล้วก็ดูกว้างขวางมากเลยนะครับ
พี่รู้ป่าวว่า ซี เอ็กซ์ แปด คันเนี้ยไม่ธรรมดาหนึ่งพี่ เบาะที่พี่นั่งนี่คือแบบว่ารู้สึกสบายไหม
อ่าสบายครับ
ยังมีฟีเจอร์อีกหนึ่งที่เจ๋งมากเลยครับ ก็คือเป็นเบาะไฟฟ้าที่ลองปรับได้นะครับ
อ๋อครับผมจะลดโอ้จริงด้วย
จริงเวลาใช้งานจริงมีประโยชน์นะพี่แบบว่าเราขับอยู่เงี้ยเราอาจจะแบบไม่ว่างกับการที่เราต้องก้มไปนั่งปรับอะไรเงี้ยอันนี้คือเราปรับได้เลยสบาย
อ๋อ โอเค ผมจับได้แล้วครับอ่าที่ปรับอยู่ทางซ้ายมือนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับเท่าที่ผมเห็นข้างหน้านี้หรูหรานะครับดูดีมากๆตรงคอนโซลตรงหน้าจอนี้ดูดีมากเลยนะครับแต่ผมไม่รู้ฟังก์ชันทำอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้ครับ
ๆครับ ครับ ก็อันเนี้ยพี่เป็นจอที่เขาติดเข้ามามันจะมีตัวควบคุมอยู่ตรงนี้ด้วยครับเป็นจอขนาด เก้า นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้วัยรุ่นเนี่ยจะชอบมากฟีเจอร์นี้เพราะว่าไม่ต้องจำทิศทางไงพี่เปิด
อ๋อ
จี พี เอส จะไปไหนก็สบายเลย
อ๋อโอเคครับผม
แล้วก็จะฟังเพลงเนี่ยก็ดีด้วยนะเพราะว่าเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงโบสพี่
อ๋อ
ใช้ดีนั่งสบายที่ชาร์จเยอะตอบโจทย์การใช้งานในครอบครัวที่นั่งเนี่ยก็นั่งดีนั่งสบายหรูหราด้วย
ใช่
ไม่ใช่แค่ ซี เอ็กซ์ แปด นะที่หรูที่พักของพี่เนี่ยก็หรูเหมือนกันไม่ใช่เหรออ่าขายนะครับผมมีแบบไหนบ้าง
อ่าฮะ ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
ถึงแล้วนะครับทุกคนกับที่พักของเราในค่ำคืนนี้ ซึ่งที่นี่นะผมบอกเลยว่ามีที่พักหลากหลายห้องหลากหลายแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ bubble หรือว่าแบบที่ผมจะพักในคืนนี้ก็คือ Nordic House นะครับผมซึ่งเราจะเห็นวิวสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวทุกคนตามผมมาไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็คือความเป็นวิวความสวยของเขาเลยนะนี่ไปตามมาตามมา นี่นะครับผมก็จะเป็นห้องสไตล์มินิมอลนะครับสีขาวๆแบบนี้นี่ดูทุกคนลองคิดสภาพตื่นมาจากที่นอนนะครับผมชิลๆแบบนี้เห็นวิวสวยๆซึ่งผมบอกเลยว่าไฮไลท์ของที่เนี่ยคือเห็นวิวทั้งดอยสุเทพแล้วก็ดอยอินทนนท์เลยนะครับแถมช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเราก็ยังเห็นวิวได้จากห้องนี้ด้วยนี่มาตามมาตรงระเบียงทุกคนตรงระเบียงเนี่ยผมบอกกันนะว่า วิวมุมนี้ก็สวยนะครับผม นี่ เห็นปะเราเห็นแบบวิวสุดลูกหูลูกตาอย่างตอนนี้เนี่ยก็ยังมีหมอกอยู่จางๆด้วยนะครับแล้วพอเรามองไปข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นพวกสวนผักผลไม้ของชาวบ้าน นี่นะครับผมผมบอกเลยว่าดีมากๆแต่ห้องพักแบบ bubble นะครับผมเป็นอีกแบบหนึ่งนะที่ผมบอกเลยว่าก็ดีไม่แพ้กันมีมุมนะครับผมที่สามารถมาปาร์ตี้ hang out แล้วก็กินหมูกระทะกับเพื่อนๆได้นะครับและนี่ก็จะเป็นที่พักของผมในค่ำคืนนี้นะครับผมอย่างบวกจั่นแคมปิ้งฟาร์มผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ
บวกจั่นแคมปิ้งฟาร์มตั้งอยู่ในหมู่บ้านบวกจั่นมีห้องพักประมาณ ยี่สิบ ห้องให้เราได้เลือกหลากหลายแบบได้แก่บ้านนอร์ดิกกระจกใส bubble โดมใส โดมขาวธรรมดาและเขาก็มาพร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเลยและก็มีบริการอาหารเช้าให้เราด้วยในส่วนของบวกจั่นแคมปิ้งฟาร์มนะครับเป็นที่พักที่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆรายล้อมไปด้วยภูเขาตั้งบนยอดดอยที่จุดสูงสุดที่ทุกคนเนี่ยสามารถมาสัมผัสหมอกและวิวทิวทัศน์ของภูเขาได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยสามารถมองเห็นดอยม่อนแจ่มดอยสุเทพดอยอินทนนท์รวมถึงตัวเมืองเชียงใหม่ได้จากที่พักเลยครับและที่นี่ก็คือจุดเด่นเลยนะนี่สามารถชมบรรยากาศทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้ที่นี่ที่เดียวเลย และช่วงที่ผมมาเนี่ยทุกคนเรียกได้ว่าฝนตกเยอะมากนะครับผมแต่ก็โชคดีอย่างหนึ่งคือเราจะได้เห็นทะเลหมอกสวยๆกับที่พักเราแบบนี้และใครสายหมูกระทะที่นี่เนี่ยเขาก็มีบริการให้เหมือนกันนี่ไม่พลาดเลยครับสั่งมากินกันซะหน่อย
แล้วเจอกันทริปหน้าทุกคนเพราะผมไปกันแล้ว บ๊ายบาย
วันนี้เนี่ยสนุกมากทุกคนได้เที่ยวที่หมู่บ้านบวกจั่นนะครับได้ลองขับรถฟอร์มูล่าม้งลงไปเก็บผักสดๆกับชาวบ้านท่ามกลางวิวสวยๆซึ่งต้องบอกตามตรงจากใจเลยนะว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาน่ารักแล้วก็ใจดีมากให้การต้อนรับเป็นอย่างดีสุดๆไปเลยทุกคนเป็นหมู่บ้านที่มีมนต์เสน่ห์มากจริงๆครับและอีกหนึ่งเสน่ห์ของทริปนี้เนี่ยก็คือ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้เนี่ยสวยจริงๆนี่ก็ต้องขอบคุณรถ Mazda ที่พาเราไปเที่ยวเชียงใหม่กันแบบยาวๆนะครับนั่งสบายๆในส่วนของทริปหน้าเราก็ยังอยู่กันที่เชียงใหม่นะทุกคนบอกเลยว่าถูกใจสาวๆและสายมูอย่างแน่นอน
แค่มีเธอกับฉัน เกาะล้อไปเที่ยวด้วยกันไหม จะเหนือจะใต้เธอไปด้วยกันหรือเปล่า มีเธอกับฉันอยู่ในทุกๆเรื่องราว การเดินทางที่ไม่เหงา แค่มีเธอกับฉัน ออกไปเที่ยวกัน